จูเบอรี่Healthy ค่ะ วันนี้มาพบกับท่าออกกำลังกายแขนนะคะด้วยดัมเบลนะคะ ห้าท่าที่ผู้หญิงควรทำค่ะ เริ่มต้นด้วยท่าแรกนะคะ บนม้านั่งนะคะ แล้วก็กางแขนออกไปนะคะ แล้วดันดัมเบลขึ้นไปตรงๆเลยค่ะ ท่าที่สองนะคะ เราจะใช้แรงจากแขนด้านหน้านะคะ ย่อตัวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นิ่งๆนะคะ แล้วก็ดึงดัมเบลขึ้นมาใช้แรงจากแขนนะคะ ดึงขึ้นแล้วก็วางลงช้าๆนะคะ ไม่ใช้แรงเหวี่ยงนะคะ ท่าที่สามแล้วค่ะ เราจะใช้แรงจากแขนด้านหลังนะคะ วางแขนนะคะกับเข่านะคะ ไว้บนเก้าอี้นะคะ แล้วก็ยกดัมเบลนะคะ จากด้านหลังเข้ามาหาอกค่ะ ช้าๆนะคะ เน้นใช้แรงจากแขนดึงเข้าและดึงออกค่ะ ท่าที่สี่แล้วค่ะ ท่านี้จะเหมือนชกมวยนะคะ เราจะใช้กล้ามแขนด้านหน้าและด้านหลังนะคะ พร้อมๆกันนะคะผลักดัมเบลออกไปข้างหน้าค่ะ ช้าๆนะคะ แล้วก็ดึงกลับเข้ามาค่ะ ไม่สะบัดหัวไหล่หรือแขนนะคะ เราเราจะผลักออกไปข้างหน้าและดึงกลับเข้ามาเท่านั้นค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะกระชับท้องแขนกันนะคะ ดึงดัมเบลขึ้นมาข้างบนศีรษะได้เลย แล้วก็ ถอยวางกลับลงไปข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ ทำช้าๆนะคะทุกคน